กระบวนการสร้างความรู้นะครับ ประเด็นที่ 1 แนวคิด เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้สร้างความรู้และประสบการณ์ต่างๆ ที่มีความหมายต่อตนเองและปฏิสัมพันธ์ต่อสิ่งแวดล้อม ใช้กระบวนการคิดและแสวงหาความรู้ควบคู่ไปกับการปฏิบัติจริง ครูผู้สอนเป็นผู้จัดโอกาส สิ่งแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้นะครับ ประเด็นที่ 2 แนวการจัดการเรียนรู้ 1. ขั้นทบทวนความรู้เดิม 2. ขั้นปรับเปลี่ยนความคิดเป็นขั้นสำคัญของการจัดการเรียนรู้ตามกระบวนการสร้างความรู้นะครับ โดยในข้อที่ 2 ขั้นปรับเปลี่ยนความคิด ซึ่งเป็นขั้นสำคัญของการจัดการเรียนรู้ตามกระบวนการสร้างความรู้ประกอบไปด้วย 1. สร้างความกระจ่างและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน และ 2. สร้างความคิดใหม่จากการอธิบายร่วมกัน การสาธิตแสดงให้เห็นนะครับ ประเด็นที่ 3 ลักษณะการจัดการเรียนรู้ประกอบไปด้วย กระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียน และความสำคัญของความรู้เดิม การเปิดโอกาสให้ผู้เรียนเป็นผู้แสดงความรู้ด้วยตนเอง และสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง แสวงหา ค้นคว้าความรู้ด้วยตนเอง จนค้นพบความรู้และรู้จักสิ่งที่ค้นพบ เรียนรู้ วิเคราะห์ ศึกษาค้นคว้าจนถึงรู้แจ้ง และผู้เรียนได้ฝึกทักษะกระบวนการกลุ่ม อันเป็นพื้นฐานของการดำรงชีวิตในสังคมอย่างเป็นสุขนะครับ ประเด็นที่ 4 ขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ประกอบไปด้วย 1. ขั้นแนะนำ 2. ขั้นทบทวนความรู้เดิม 3. ขั้นปรับเปลี่ยนความคิด ซึ่งประกอบไปด้วย 1. ทำความกระจ่างและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน เป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนใช้ทักษะการคิดเพื่อให้เกิดองค์ความรู้ 2. การสร้างความคิดใหม่ จากการอภิปรายร่วมกันและสาธิตทำให้ผู้เรียนสามารถกำหนดความคิดใหม่ หรือความรู้ใหม่ขึ้นได้ และ 3. ประเมินความคิดใหม่ โดยการทดลองหรือการคิดอย่างลึกซึ้งนะครับ ขั้นที่ 4 ขั้นนำความคิดไปใช้ และขั้นที่ 5 ขั้นทบทวนนะครับ ประเด็นที่ 5 ผลที่เกิดกับผู้เรียนได้แก่ 1. กระบวนการสร้างความรู้ต้องคำนึงถึงความรู้และประสบการณ์เดิมของผู้เรียน 2. เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้สังเกตสิ่งที่ตนเองสนใจ อยากเรียนรู้แล้วจึงศึกษาค้นคว้า และ 3. แสวงหาความรู้เพิ่มเติมทำให้เชื่อมโยงความรู้เดิม เกิดเป็นความรู้ใหม่ของผู้เรียน และเป็นการพัฒนากระบวนการคิดนะครับ